สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักนะคะวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ22องศานะคะก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะและวันนี้ก็มีงานทสวยมาให้ FC นั้นได้ชมอีกแล้วนะคะเป็นผ้าไหมญี่ปุ่นนะคะแขนแต่งด้วยลูกไม้ะระบายแขนด้วยนะคะมีโบแต่งสวยมากค่ะ มีแขนระบาย2ชั้นนะคะก็ดูตามรูปภาพถ่ายจากงานจริงสีสวยมากค่ะผ้านิ่มสวมใส่สบายนะคะผ้าอัดกาวอย่างดีนะคะก็จะมีไซส์ตั้งแต่32,34,36,38,40,42,44นะคะสำหรับวันนี้ก็มีหลายสีนะคะชอบชิ้นไหนก็สามารถสอบถาม ารายละเอียดได้ค่ะแต่ที่สําคัญก็อย่าลืมเช็คไซส์รายละเอียดให้ตรงกับที่เราต้องการนะคะเพราะว่าทางร้านนั้นไม่สามารถเปลี่ยนคืนได้ค่ะเช็คไซส์รายละเอียดให้ดีก่อนวันนี้มีหลายสีสันนะคะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าลูกไม้ญี่ปุ่นนะคะแต่งระบายสวยงามเซ็กซี่เบาๆนะคะสามารถใส่กับผ้าถุงหรือว่ากางเกงก็ได้ค่ะงานทันสมัยนะคะผ้านิ่มสวมใส่สบายนะคะอัดกาวด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับเอฟซีนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะเพราะว่าจะมีผ้าไหมหรือว่าอื่นๆมาให้เอฟซีนั้นได้ชมมากมายเลยนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ช่วยโชโฆษณาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสอบถามเพิ่มเติมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะส่วนรายละเอียดก็จะมีในคลิปชอบชิ้นไหนก็อย่าลืมวันที่ลงนะคะเพราะว่า าสายจะได้ดูรายละเอียดให้สำหรับวันที่นั้นก็สำคัญเพราะว่าเราจะได้หาง่ายๆค่ะขอบคุณมากๆาทุกท่านที่รับชมแล้วก็ F4 ที่ได้สั่งออเดอร์มานะคะขอบคุณมากค่ะ all your all day, And now you're everything in my day. I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. Don't wanna show me now and forever.